หมดประมาณ สิบสี่ ลิตร ค่ะน้ำที่เติมแนะนำให้เป็นน้ำ อาร์ โอ นะคะ ไม่แนะนำให้เติมเป็นน้ำประปาหรือน้ำ ดี ไอ ค่ะ เพราะว่าเอ่อ
ดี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 ไอไม่ได้
ดี ไอ จริงๆบางบางที่อะค่ะ ดี ไอ เขาแบบบริสุทธิ์มากแบบไม่มีไอออนไม่มีประจุเลย
แน่นอน
ใช่ <laughs> ค่ะ ถ้าเกิดว่าเติมเติมเครื่องนี้ได้ปกติก็ก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสามารถเติมเป็นน้ำ อาร์ โอ น้ำไททูน้ำกลั่นได้เลยค่ะ ก็น้ำแนะนำให้เติมอ่าเหนือคอยตรงนี้นะคะ ด้านทางด้านบนแล้วก็เอ่อสังเกตการ เขาเรียกอะไรน้ำเกิดเป็นเมือกเป็นตะไคร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะหมั่นเช็คเป็นสักอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเอ่อสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ ถ้าเกิดว่าน้ำเกิดเป็นตะไคร่หรือเริ่มมีเมือกแล้วอะค่ะ แนะนำให้เทน้ำออกล้างทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำใหม่นะคะ เพราะว่าในกรณีที่เราไม่ได้ทำความสะอาดตัวบาตรเลยแล้วน้ำเกิดเป็นตะไคร่เหลืองเป็นตะไคร่เหลืองๆเป็นคราบเขียวๆตะไคร่เขียวอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้น้ำที่มันถูกเอ่อหมุนเวียนอยู่ในภายคอนเดนเซอร์อะตัวคอนเดนเซอร์ด้านในเนี่ยมันจะถูกปนเปื้อนได้ ซึ่งมันทำความสะอาดได้ยากมากค่ะ ก็ทางด้านข้างอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือยกขึ้น แล้วก็ดึงสายเขาออกมา แล้วก็เอาภาชนะมารองนะคะ บีบตรงนี้ แล้วก็ดึงจุกออกมาค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป ส่วนเอ่อ ท่อตรงนี้อะค่ะ จะเป็นข้อท่อ condense ของตัวน้ำที่อุณหภูมิภายนอกกับตัวตรงนี้ท่อมันเย็นอาจจะมี condense ได้ค่ะ น้ำมันก็จะถูกเก็บอยู่ในตัวท่อนี้ ซึ่งมันจะน้อยมากๆนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ่อแผงอากาศตรงนี้ประตูด้านข้างก็คือกดลงไปค่ะ เปิดออก เปิดออก ก็จะมีแผงกรองอากาศตรงนี้ก็คือปัดหรือว่าล้างทำความสะอาดโดนน้ำผึ่งได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้แปรงในการถูแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีเอ่อส่วนของฟันปลาแผงตรงนี้อะค่ะ ที่ที่มันเป็นเป็นรูปแบบของมันอยู่แล้วเนาะมันอาจจะทำให้มันเสียทรงได้ ก็ผึ่งให้แห้งค่ะ แล้วก็กลับใส่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ปิดประตูด้านหน้าค่ะ ทางมุมนี้ค่ะ